เปิดภาพทางด้านของชุดสาวโบเมลดา สีชมพูหวานแหวว ริมทะเลค่ะ เรียกได้ว่าล่าสุดเธอคนนี้นะคะ ก็โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมค่ะ ภาพที่นางเอกสาวชื่อดังอย่างโมเมลดาเนี่ย แทบจะลุกเป็นไฟกันเลยทีเดียวค่ะ ตอกย้ำภาพเซตนี้ล่าสุดเจ้าตัวปล่อยภาพตอกย้ำความฮอตของทริปทะเลเดือด เผยให้เห็นหุ่นที่เซ็กซี่เบาๆแล้วค่ะ ขณะสวมชุดด้วยวันพีซสีชมพูนั่งโชว์ผิวสวยอยู่บนโขดหินท่ามกลางแสงแดดและธรรมชาติ แน่นอนนะคะว่าภาพนี้เนี่ยโกยยอดไลค์ไปได้อย่างมากมาย เป็นยังไงสวยขนาดไหนมาติดตามรับชมกันค่ะ